เอาละฮะตัดภาพมานะสวัสดีทุกท่านด้วยนะที่รับชมนะฮะตัดภาพด่วนมาที่ริมเลฮะสวนสนุกแห่งนี้สะพานปลาแห่งนี้มีการบวกกันเลยฮะโอ้โหจังหวะนี้ไม่พูดทำทำเพลงฮะโอ้ทางซัมเมอร์นำทัพโดย แอล เค ฮะปลุกมาใส่ทางฝั่งไร้ลักเลยถึงที่ถึงถิ่นเอาแล้วจังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปใครจะอยู่ใครจะไป
อืม
ใส่กันแล้วจังหวะนี้ ตอนนี้เป็นฝั่งไร้ลักสีดำเช่นเดิมแล้วก็
โอ้
แอล เค สีขาวเช่นเดียวกันนะตรงนี้เหมือนว่ามี
ถูกต้องครับ
มีปาดตะกี้ไปอ่ะโอ้โหเก็บเก็บถือว่าเก็บได้เร็วนะสำหรับแอล
ครับ
เค จังหวะนี้แต่ต้องดูรอบนอกเหมือนเดิมนะว่ารอบนอกวันนี้ แอล เค จะเป็นเหมือนเดิมหรือเปล่า เอ้ย
ยังไงอ้าวนี่
จังหวะนี้โอ้โหโอ้โหนัวเนียสวนหนองฮะ
ครับผม
นัวเนียสวนหนองอยู่กลางวงฮะนัวเนียเนปาลด้วย
มาเติมกลางมาเติมกลางเติมกลาง
ตรงนี้ต่างฝ่ายต่างแยกศพออกมาแยกศพออกมาแต่ยังไม่เห็นทางฝั่งแอล
เติมกลางกูกูตื่นแล้วกูตื่นแล้ว แม่เปิดกลางไว้มึงไหว
เค อุ้มศพไร้ลักออกมาเลยยังไงดียังไงเนี่ยยังไงดียังไงเนี่ย
อามึงไหวกูรักพวกมึงทุกคนอามึงไหว ยัดไปยัดไปมึงไหวเพื่อน
อืม
เปิดมาไฟแรกก็เดือดกันแล้ว
มึงไหว มึงไหว
โอ้โห
เดือดกันแล้ว
อาอา
โอ้โห
เล่นตรงกลาง
เดือดกันแล้ว
โอ้โห
เล่นเล่นตรงกลางอย่าเบียดเบียดซ้ายเบียดขวา
โอ้โหแล้วไร้ลักอุ้มแอล เค ฮะน้องวาวเห็นไหม
มาให้กลางกลับมากลาง
วิ่งไปทางริมเลแล้วอุ้มไปอุ้มไป
กลับมากลาง กลับมากลางกลับมากลาง
อุ้มแล้วอุ้มอีกแอล
ได้ไหม
เคถ้ายังปล่อยอย่างนี้อยู่เป็นเรื่องแน่เดือดร้อนแน่เดือดร้อนแน่แม่ไม่ว่าเดือดร้อนแน่
อู้ปืนตายด้วย
ไม่เล่นเสียงกู
จังหวะนี้ แอล เค ก็พยายามพยายามเฮ้ยแต่ดูเหมือนว่าต้องถอยแล้ว แอล เค ถอยแล้ว
ไป
ยังไงดีแล้วไร้ลักยังอยู่อีกพึ่มอยู่อีกบึ้ม
ตรงกลาง ตรงกลาง
โอ้โหตรงนี้มือปืนยังเล่นอยู่กลางไฟเหมือนเดิมมา แอล เค
ลานโล่งตรงกลาง
ครับ
ดูเหมือนว่ายังไม่ค่อยเห็นนะฮะการเล่นแล้ววงอะไรฮะน้องวาว
โอ้โหอันนี้เป็นวงอ่าห้ามให้ตำรวจเข้ามายุ่งครับผม
อันนี้วงอะไรฮะ โอ้ ยเปิดอะไรอย่างนี้เลยแล้ว
อืม
โอ้โห ยังไม่มีการห่อนะแต่ตรงนี้ดูว่าด้านขวาล่างตะกี้เหมือนจะเห็นว่า แอล เค บุกไปช่วยเพื่อนนะแต่จะดูต้องดูที่ว่าจะช่วยได้ไหม
เฮ้ยมีหนาด้วยกันมีหนาหูเล่น
แล้วตอนนี้ไร้ลักดึงโซนแดนกลางดึงโซนแดนกลางพยายามที่จะเคลื่อนไปด้านหน้าเรื่อยๆด้านหน้าเรื่อยๆแอลเคก็น้อยเต็มที่น้อยเต็มทีเนี่ยเหลือน้อยเต็มทน
มีหนาหูเล่น มีหนาหูเล่นเป็นเว็บ เอาลงกลางก่อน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 ไม่เล่นไม่เล่นมาไม่เล่นมา ยัดไปยัดไป
จังหวะนี้ใครจะอยู่ใครจะไปอะไรลักพยายามอุ้มเพื่อนขึ้นมาชุบก่อนชุบก่อนแล้วก็เอาแล้วดูเหมือน
ยัดไปสวยเอากลับไปเอากลับไป แล้วเป็นเฮียอะไรอีสัตว์ แล้วเป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
เหมือนว่าทาง
อีควายอี
ยังไงเหนื่อย
แอลเค
กระจอกอีกระจอกอีกระจอก
ยัง เหนื่อยยัง
ทางฝั่งไร้ลักและไร้ลัก
<laughs>
เฮ้ยอยู่เพื่อนเนี่ยอยู่
ไร้ลักกำลังปั๊มปั๊มเพื่อนอยู่แต่อุ้มออกกันไปเฉยเลยผมงงเลยภาพตะกี้คืออะไรเกิดอะไรขึ้นจังหวะนี้ยังบวกกันอยู่ตรงแดนกลางแดนกลางต่างฝ่ายต่างยังค้ำกันอยู่ค้ำกันอยู่
เออ
แอล เค ก็ยังไม่หมดไร้ลักก็ยังไม่หมดจังหวะนี้แล้วดิวเหมือนจะเห็นปืนปืนทางฝั่งไร้ลักนะ
ครับผม ไม่เหมือนเอลเคมานะ
ขึ้นมาลานลง
ปืนทางฝั่งไร้ลักที่เห็นว่าน้อยเอาอีกแล้วฮะที่เห็นว่าไร้ลักน้อย
ดูเพื่อนก่อนดูเพื่อนก่อนขึ้นมาลานลง เฮ้ยเพื่อนตายไอ้ต่อตาย
อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจแอล เค อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจเขาเอาศพไปแอบเขาเอาศพไปแอบเขาเลยน้อยเขามาอีกแล้วเขามาอีกแล้วจังหวะนี้ปืนโดนไล่กดปืนโดนไล่
ไอ้ต่อตาย ล้มล้ม กูมากูมา
โอ้ยปืน
กรวดจังหวะนี้ดำเริ่มมาดำเริ่มมาขาวเริ่มไม่มีขาวเริ่มบางไฟแรกจะเป็นใครหนอไฟแรกจะเป็นของใคร
ไอ้แพ้ระวังแพ้ระวังกันให้อยู่กันให้อยู่กันกันให้อยู่กันให้อยู่
อุ้ย
จะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่าจะทำได้ไหมทำได้หรือเปล่า
แต่ขาวมาอยู่นะพี่พี่ตี พี่ตี
รอบนอกฮะ
ขาวก็ยังอยู่นะ
ยังไงดียังไงดีน้องวาวน้องวาว
ยังไง ขาวก็ยังอยู่เหมือนกันครับจังหวะนี้ครับผู้ชมครับแต่หารู้ไหมว่าพี่สีดำหายไม่ได้หายไปไหนเขาเอาศพออกไปเท่านั้นเอง
เออโอ้โห อย่าเพิ่งดีใจอย่าเพิ่งดีใจมาอีกแล้วดำมาอีกแล้วรอบนอกก็มาอีกแล้วขาวมันบางไปแล้วขาวมันจะหมดแล้วเฮ้ยนี่ในบ้านนะในบ้านนะมาบุกแล้วนะมาบุกแล้วนะแล้วมีใครเป็นเทพบุตรถือปีกติดปีกที่หลังพร้อมบินไปช่วยเพื่อนแล้วหรือเปล่าและดูรอบนอกก็เป็นทางฝั่ง
โอ้โห
แอล เค หมดเลยไหลไหลไอ้ไม่ใช่เป็นทางฝั่งไรลักหมดเลย แอล เค มีแค่ตรงกลางเท่านั้นสามสี่คนเท่านั้น
ครับ
ภาพเริ่มมาแล้วมืดครึ้มมืดฟ้ามืดฝนมาหมดเลยตีตายรัวๆตีตายรัวๆเทพบุตรเทพบุตรตีตายอีกหนึ่งโอ้โหตีไปสองตัวนี่แห้ละยังไงดียังไงดีจังหวะนี้แล้วรอบนอกรอบนอกเป็นไรลักหมดเลยแล้วผมขอพูดเลยเต็มปากเต็มคำเลยว่าโอ้ยยังไม่หมด
โอ ย double kill
แอล เค เกิดใหม่ แอล เค เกิดใหม่อีกสี่คน
ครับ
ริมเลฝั่งนู้น
โอ้
ยังไงดี แอล เค เห็นไหมริมเลไปช่วยเพื่อนกันมาเข้าไปช่วยเพื่อนกันมาแล้วไรลักไรลักอย่าเผลอเลอไรลักอย่าเผลอไรลักอย่าเผลอไม่ดูบ้านบันไหลแน่ถ้าไม่ดูบ้านบันไหลแน่
หนาวแล้วเอล เอล เค เกิดด้วย
ไม่ดูบ้านบันไหลแน่เอาแล้ว แอล เค มา แอล เค มา แอล เค เริ่มมา แอล เค เริ่มตื่น แอล เค ฟื้นคืนชีพ
ครับผม
แอล เค ฆ่าไม่ตายนี่แหละแมวเก้าชีวิตแมวเก้าชีวิตมาแล้วแมวเก้าชีวิตมาแล้ว
เออ สิบชีวิตเลย นี่แหละครับผู้ชมครับที่เขาบอกกันนี่ว่าแอล
มัวแต่บัฟมัวแต่บัฟ
เคตายไม่เป็น
มัวแต่บัฟพลาดแล้วนะมัวแต่บัฟพลาดแล้วนะไอ้รักมัวแต่บัฟพลาดแล้วนะดำเริ่มมาดำเริ่มหนี เอาแล้วเอาแล้วแล้วตรงนี้ลุงชักนมอยู่ชักนมชักเด็กชักนมอยู่เอาแล้วจังหวะนี้โดนลุมบัฟโดนลุมบัฟแต่หาลุมไม่เจอหาลุมไม่เจอเฮ้ยไรลักลงอีกหนึ่งไรลักลงอีกหนึ่งโอเคบอกลูกปากแล้วหาทางกูบ้างแล้วหาทางบ้างแล้วยังไงดี อุ้มหมออุ้มหมอเดี๋ยวรอแป๊บนึง ไรลักก็พยายามเปลี่ยนเปลี่ยนมุมมะเปลี่ยนมุมมะจอนี้บ๊อบบี้บ๊อบบี้ตาบอยวิ่งหนีอยู่โดนแล้วสองไล่สองคนไล่มาสองคนไล่มาถือปืนถือปืนจะไม่โดนยิง
มีไม้ไหมมีไม้ไหม
อุ้ย
โดนยิงไปแล้วจังหวะนี้ โอ้โห
ฟิล์ม
ไม่เห็นไฟใหญ่อะไม่เห็นไฟใหญ่อะโอ้โหผมอยากเห็นไฟใหญ่อะ
โอ้ ไปดูไปดูไฟใหญ่หน่อย
กูซ้ำร้อยจัดเพื่อน
อยากเห็นไฟใหญ่อะ
สวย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 โกกูยืนให้โกกูยืนให้โกกูยืนให้
นี่ครับเป็นฟิล์มกับโกลีครับอยู่ตรงนี้ครับแล้วบ๊อบบี้สตาร์บอยครับดูภาพโดยรวมตอนนี้ สองหนึ่งยิงกดไว้หนึ่งคนก็ไม่น่ารอดอยู่ดีและตัวเซ
เฮ้ยขอขอไม้หน่อย ขอไม้ร้านหน้ากากไปหน่อย
ตัวอย่างกากเลยเฮีย
เรียบร้อยเลยครับ
กูขี้ขวาเป็นปะวะเฮียตัวอย่างบางไงฟิล์มมึงดูดิ
โอ้ยนี่ฮะบ๊อบบี้โดนเก็บไปแล้วอะจังหวะนี้
กระโดดกระโดดถูกจังหวะยังไม่รู้เลยมั้ง
มุมใหญ่มุมใหญ่มุมกว้างไปไหนอะตรงนี้ผมยังไม่เห็นไฟอะ
เฮีย เรื่องรู้เรื่องไอ้ฟิล์มฟิล์มฟิล์มมาดูมันมาฟิล์ม
มันหมดหรือยัง
ได้ยิน
มันหมดหรือ
ฟิล์มฟิล์ม
ได้ยินกลัวไม่ไม่กดเดี๋ยวกลัว
ยัง
ได้ยินแต่เสียงฮอตอนนี้
ศพไปทิ้งก่อนโก
และโอ้โหแต่เท่าที่ผมดูตรงนี้เหมือนว่าทาง
บนสะพานบนสะพานบนสะพานปืน
แอล เค รอดไปเยอะฮะแต่ต้องขอบอกเลยท่านผู้ชมเลยว่าไฟแรกตกเป็นของไร
ไรเร
ลา โอ้โหแก้เกมมาดีมากฮะไร้ลัก
โอ้
โอ้โห ไฟที่ว่าแข็งของทาง แอล เค ได้ถูกทลายลงโดยทางฝั่งไร้ลักเป็นที่เรียบร้อยเลยฮะดูดิฮะ
ครับผม
อุ้มกันโอ้โห
เอาศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้านเอาศพกลับบ้าน
โอ้โห แม
ไม่ต่ำก่ว่า ยี่สิบสามสิบ คนนะตรงนี้
ครับผม
มีประมาณสิบกว่าคนนะอยู่รอบนอกนะ พยายามเป็นตัวช่วยของทาง แอล เค แต่อย่าเพิ่งนิ่งนอนใจไปเพราะว่าทางฝั่งของแอล
ไม่ไม่เออ
เค ที่เมืองซัมเมอร์นั้นมีเคสเพื่อนนะ
เฮ้ย
ครับ
สามารถที่จะไล่เคสเพื่อนได้นะครับผมแต่ตรงนี้ต้องดูที่ว่าจะรอดไปได้เยอะไหมมีการวาง
โอเคโอเค
เอ็ม พี เพื่อดักเลยเพื่อไม่ให้ออกยังไงดีจังหวะนี้รถมันพังไปแล้วด้วยและที่นี่ที่นี่ซ่อมแล้วไม่หายนะต้องรอ
ขึ้นไม่ได้
เอ็ม พี หมดเท่านั้นเท่านั้นเท่านั้นแล้วมาแล้วมาแล้วกำลังเสริมกำลังเสริมไรลักมาแล้ว
โอ้ย
แอล เค ที่จะรอด สามสี่ คนกลับไปเป็นไม่รอดกลายเป็นตัวหลุดเพิ่มเอาอีกแล้วฮะตรงนี้จะไม่มีใครช่วย แอล เค จริงๆหรอจะไม่มีใครจริงๆใช่ไหมหน่วยงานล่ะหน่วยงานอยู่ไหนวันนี้ห้าสิบท่าน
หน่วยงานบอกไว้ก่อนไว้ก่อน
ห้าสิบท่าน ห้าสิบได้โดดมาหาเลยบอกว่าโอ้โหมันช้าไปขอโดดมาหาเลยละกันจะหนีไปไหนหนีไปไหนหนีไม่หนีหนีไม่หนีโดดไปอีกคนนึงบอกว่ามานี่ดิมานี่ดิจะหนีไหนมือปืนหรอไม่ยอมไม่ช่วยเพื่อนนะจังหวะนี้พยายามยิงพยายามยิงยิงได้ด้วยจังหวะนี้ยังไงดี
โอ้โห
วิ่งกันมาวิ่งกันมา เรียกไม้เรียกมาเชียร์มาสับหน่อยขอสับหน่อยนี่ฮะดูแล้วดูท่าว่าจะไม่รอดแล้วด้วยจะไม่รอดแล้วด้วยเอาละจังหวะนี้ซ้ำไปซ้ำไปซ้ำไปพยายามวิ่งหนีใช้
ยังไงตายไหม
อนิเมะอุ้ยอนิเมะไม่ไม่อนิเมะยังก็โอ้โหปืนหันกลับไปยิง
โอ้ย
reflection ดีมากจังหวะนี้ พยายามฮะพยายามอยู่ฮะพยายามที่จะเอาตัวรอดจะรอดจากสถานการณ์นี้ไปได้ไหมหยองมังกรเจ้าชูหยองเจอดุกลีมือ
เปิดเปิดเปิด กดกดพี่ดุกเล่นพี่ดุกเล่นพี่ดุกเล่น
โอ้ยแล้วมือไม้ด้วย
ไม้มือไม้ตัวเก่งมือไม้ตัวเก่งของทางฝั่งของไหลลักแล้วไปไม้เดียวเลย
ยังไง โอ้ Here we go
Here we go Here we go
Here we go Here we go
Here we go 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 เฮเบดาชู
Go Have a shot
เฮเบดาชูจ้าจ้า
ชูชะชะชูชะชูชะชะชูชะ
จ้า จ้าจ้าโดเชโดชู
อ้าวเฮ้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 
โดเชโดชา โดเชโดชู
ว่าไง
อ้าวชะชูชะ
จ้าจ้า จ้า จ้าจ้า
เฮ้ เฮ้
อะไรนะ
โอ้โห
ไหลต่อซะยาวเลยทีนี้
อะไรนะ
เป็นไงวันนี้มาเต็มนะโอ้โหสวัสดีทุกท่านด้วยนะผม
สวัสดีครับผมวันนี้ต้อง
โอ้โ
มีเบรก
บอก
ห
เอาปะ
ผู้ชมแบบนี้เลยว่าต้องขออภัยจริงๆนะที่ อ่าเปิดเพลงอ่ะต้นคลิปเนี่ยไม่จบนะครับผมเนื่องจากว่าปกติเนี่ยพี่ตีเราเนี่ยแทบจะเห็นการปะทะกันเนี่ยตอน
เออ
นานนะนานเต็มตัว
สี่ชั่วโมงเออหรือประมาณครึ่งชั่วโมงได้ถึงจะปะทะกันแต่รอบนี้ครับเขาทางด้านของลักกี้เองตัดสินใจบุกขึ้นมาทะลวงบ้าน
กลับมากลับมา เอ้ยเบรกเอาเรามีไหม
ของไรรักนะหมายถึงบ้านแก๊งนะโซนบ้านแก๊งของไรลักจะอยู่โซนตรงนี้เลยนะครับผมวันนี้ครับลักกี้นะด้วยความที่เป็นเจ้าบ้านครับผมตัดสินใจบุกทะลวงเข้ามาเลยเนื่องจากว่าเป็นลูกมั่นใจเพราะนั่นคือบ้านของเราเอง
เอ้ยพร้อมปะ ไปเลยกันเลย แยกเดี่ยวนะเพื่อนเดี่ยวเท่านั้นนะ
นะแต่วันนี้ครับเป็นทางด้านของลักกี้ในไฟแรกครับที่ยังทำไม่สำเร็จครับผมเป็นทางด้านของไรรักครับที่ แข็งกว่านะครับในครั้งนี้ใน fight ที่หนึ่ง ต้องรอดูครับผู้ชมครับว่า fight ที่สองนะครับผมถ้าเกิดการ fight ใหญ่กันเกิดขึ้นครับเราไปจะเป็นใครระหว่างทางด้านของลักกี้เจอกับไรรักในแมตช์ที่สองนั่นเองครับผู้ชมครับแต่บอกเลยว่าแมตช์แรกตอนนี้ตกเป็นทางของไรรักชนะขึ้นไปก่อนหนึ่งต่อศูนย์นั่นเองครับ
อืม ไม่มีแล้วพี่ไม่มีแล้วไม่พังแล้ว
ใช่ครับผมโอ้โหเรียกได้ว่ามันมากนะเปิดมานี่โคตรมันเลยอะ
ครับ
ไฟแต่ถือว่า แอล เค ก็ยื้อไว้นานนะไฟครั้งนี้ก็พยายามแล้วแหละพยายามแล้ว
เอ้ยพร้อมยัง พร้อมยัง
อืม
แต่ทางปืนไร้ลักอีกแล้วฮะมีการไปอยู่บนอ่าเขาเรียกว่าสะพานนะเห็นไหมด้าน
เราต้องอุ้มพี่ โอเคก็
อ่าสะพานข้างบน
ด้านบนนะเพื่อยิงนะทางฝั่ง แอล เค ฮะอยู่กัน สามสี่ คนนะมือปืนตรงนั้นโอ้โหและปืนรอบนอกด้วย
ครับผม
ถือว่าเป็นจุดแข็งจริงนะฝั่งไร้ลักฮะ
อืม
โอ้โหถ้าแบ่งปืนออกมาน้อยอะสู้กับไรลักษณ์ลำบากจริงๆอะ
ไม่เอาก็มี
ถูกต้องถูกต้อง
แหม
ต้องบอกตามตามตรงๆเลยพี่ตีคือถ้าเกิดว่าปล่อยให้มือปืนอย่างไรลักเนี่ยสามารถเล่นไฟข้างนอกได้ฟรีเนี่ยเท่ากับว่าเกมของคุณเนี่ยที่กำลังเจอกับไรลักอยู่แทบเป็นศูนย์ที่จะชนะเลยครับ
ไปพาวเลย
ถูกต้องฮะ
สุดยอดจริงๆมือปืนเขาไม่รู้เขาคุยกันยังไงนะแต่อยู่ทุกที่ของไฟจริงๆนะสำหรับไรลักนั่นเอง
ผมตอนแรกผมคิดว่ามากัน มากันห้าสิบคนเปล่าสี่สิบไม่ใช่สี่สิบละมั้งไรลักษณ์ที่มาเนี่ย
ครับ
โอ้โหมัน
เอารถใครก็ได้พี่
สี่สิบห้าไหมเลย
ดูเยอะไปหมดนะเออมันดูปืนเยอะแล้วข้างตรงกลางก็เยอะเอาอย่างไงเนี่ย
ปืนเยอะกว่าหรือเปล่าเนี่ยทำไม
เออฮะ
อยู่ทุกที่ของรอบทิศในวงไฟเลย เห็นไปทางไหนก็ไม่เจอแต่ปืนนะครับไรลัก
โอ้โห
นะครับ อ่ะไหนๆก็ไหนๆแล้วพี่ตีงั้นเดี๋ยวเรามาเข้าเรื่องกันอีกสักหน่อยหนึ่งเมื่อกี้เราเรายังไม่ได้เว็บ present ทางด้านของหน่วยงานเนาะ
ใช่ครับผมโอ้โหแล้วห่อแล้วฮะ
อ่า อ่ะ ออกกันละพอตอนสี่สิบสามคาดการหายตอนอีกทีหนึ่ง ศูนย์สี่จุดหนึ่งสาม
ตอนสิบสามฮะ
นะครับผมยังไงเดี๋ยวรอติดตามครับสามสิบนาทีนะครับผมอ่ะก็ทีนี้ครับเดี๋ยวผู้ชมครับเดี๋ยวไปดู
ใช่ฮะ
represent การโชว์ หน่วยงานกันก่อนดีกว่านะครับผมวันนี้ที่มาปฏิบัติหน้าที่เป็นใครกันบ้างนะครับ
ครับผม
อ่ะไปครับ
ไปดูฮะรับชม วี ที อาร์ ครับผม อ๋อ line up ฮะ
ครับนี่เลยอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตกอเพิ่มความเร็วสักครู่หนึ่งนะ
ได้มั้ง
อ่ะมาแล้วครับ มาดูทางด้านของหน่วยงาน StarTown ครับผมยังคงเป็น line up เดิมครับชิงกิตนะครับผมหน่อไม้เสกแคมรี่ครับม่วงเซอร์ซูกัสยูสุริก้าทีออนเจเดนและก็คิมนะครับผม
ครับส่วนน้ำแฟ Familie City ครับนำทัพโดยบุดด้าครับแบ็คคอปครับ number two ครับเวสครับกายปอนนะทิกเกอร์ครับเมลอนโอดินครับคานากิและไทเกอร์ครับ
อ่ะส่วน Summer City ครับเจ้าของเมืองวันนี้ครับผมเป็นใครไม่ได้เลยฮะไม่ใช่นิเนียนแล้วนะ นายอินครับผม
ครับผม <laughs> นายอินนะ
โอ้อ่านเป็นนิเนียนนี่ผมอายเลย
เออ
นะครับ นายนายอินนะครับผมนะไฮนี่ครับบ๊อบบี้ยูลิน support ครับผมแบร์สายไหมกรีนเลวาน่า และเอนไซครับผมสำหรับซัมเมอร์ครับ
ครับส่วนทางฝั่งเบคอนนะมีแพรวาตาต้าฮะชูชิฮะจิมโฉยฮะ วาเลนฮะชีสครับ โลจีฮะมูมูครับ เด็กโกอ่าเด็กดีฮะอาวินฮะ
ครับผมและเมืองสุดท้ายครับเป็นใครไม่ได้เลยนั่นก็คือ DowTown นั่นเองครับผมอย่างแครอทแบล็กโพลิสรัมเบฟมอสโกอาเทนาครับผมเชอร์เบลเอลิบัสคลอสเจคอบและดรีมแบล็กเมดิกนั่นเองนี่ก็คือ
นี่ฮะนี่คือ line up หน่วยงานทั้งหมดนะในค่ำคืนนี้ครับผมที่ทำการ
ถูกต้อง
ประจำการนะแล้วก็คอยช่วยเหลือในการแข่งขันนัดชิงชนะเลิศ
ครับ
grand final คือศึกสัตสินไอ้ศึกตัดสิน
ศึกตัดสิน
ครับผมครั้งสุดท้ายฮะ
ครับผม
ระหว่าง แอ ลเคและไลลักษณ์ใครจะอยู่ใครจะไป
ตามไม่ได้ด้วยเฮียตำรวจเอามาตาม
ครับผม
คืนนี้หลู่เลือก
อ่า ครับ นี่ฮะก็เป็นศึกตัดสินแล้วครับผู้ชมครับใครจะได้เป็นแชมป์ครับผมใครจะเป็นอันดับที่หนึ่งและใครจะเป็นอันดับที่สองครับวันนี้ฮะได้เห็นกันแน่นอนซึ่งต้องบอกงี้เลยว่า
แล้วยังไม่หลุด
เมื่อวานครับผมทางด้านของไรรักทำสกอร์ไปมากกว่าถึงสี่สิบเจ็ดต่อหนึ่งลักกี้เลย
วิ่
ต้องรอดูครับพี่ตีวันนี้
เบรกเบรกเบรก ไอ้เนี้ยโอ้โหแล้วดูฮอฮะกระชั้นชิดขนาดนี้
ครับ
โอ้โหจะยิงยางเองเลยหรือเปล่าเนี่ย โอ้โหบินเป็นรถเลยอะ